พี่นิวครับ อะไรเหมียวชาร์กฝุ่นมันเข้าหน้าเหมียวชาร์กหมดแล้วเนี่ยไม่เห็นหรือไงอ่ะอย่าบ่นได้ไหมเนี่ยพามาหาตังค์อยู่เนี่ยอ๋อก็ได้ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนยู กลับมาพบกันอีกแล้วนะกับพี่นิวในเกม Roblox นั่นเองนะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นใน map Simulator เตอร์เตอร์เตอร์ <laughs> กันอีกแล้วนะคะกับ map ที่ชื่อว่า Drilling Simulator นั่นเองนะซึ่งใน map นี้เนี่ยก็ถ้าเกิดแปลเป็นไทยเนี่ยก็ประมาณว่าจำลองการขุดเจาะนั่นเองนะคะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะเพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีแบบ simulator แบบนี้มาก่อนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าว่าใน map นี้มันจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ map นี้เนี่ยเพิ่งสร้างมาใหม่ๆสดๆซิงๆเลยไม่เสียเวลาเข้าไปเล่นกันเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้พี่นิวก็เข้ามาอยู่ใน map เรียบร้อยแล้วนะทำไมพี่นิวดูตัวสูงๆยังไงก็ไม่รู้นะคะพอเข้ามาอยู่ใน map Drilling Simulator แล้วเนี่ยดูตัวเองหุ่นดียังไงก็ไม่รู้นะดูสิทุกคน เอาละค่ะเดี๋ยวเรานะจะเริ่มเข้ามาเล่นกันใน map นี้เลยดีกว่านะว่ามันเล่นยังไงนะจะเห็นว่านี่เลยนะคะมันมีเครื่องมือให้เราอันนึงนะชื่อว่า Detector นะคะน่าจะเป็นเครื่องมือสำหรับหาพวกแร่อ่ะเดี๋ยวเรานะคะเอาเครื่องมือออกมาก่อนดีกว่าปึ๊บแบบนี้อ๋อโอเคอุ้ยเจอเลยคือเครื่องมือนี้นะคะมันเป็นเครื่องมือสำหรับการเนี่ยควานหาพวกแร่นะคะที่มันอยู่ใต้พื้นดินอะไรแบบนี้นะอย่างอันนี้นะคะพี่นิวก็เจอพวก copper นะคะเกรเลียมนะคะมันก็จะเป็นแบบพวกแร่ที่อยู่ใต้พื้นดินอะไรแบบนี้นะส่วนเครื่องมือนี้มันก็สำหรับการควานหานั่นเองนะโอเคมันบอกว่าให้เราทำการกดตัว E นะคะหรือว่าคลิกเมาส์ก็ได้นะนี่เลยมันก็จะมีเครื่องมือขุดเจาะนะคะขึ้นมาแบบนี้โอ้โหพลังในการขุดเจาะนี่มหาศาลมากๆเลยนะคะอลังการเวอร์แล้วก็นี่เลยนะคะมันก็จะใช้เวลาขุดเจาะก็ถือว่านานเหมือนกันนะคะแล้วแต่ประสิทธิภาพของเครื่องมือการเจาะนั่นเองนะอย่างอันนี้มันเป็นตัวฟรีนะคะมันก็จะนานหน่อยนะแล้วก็กระเป๋าของพี่นิวสามารถแพ็คได้แค่10 ชิ้นเท่านั้นเองโอ้โหน้อยมากเลยอะคุยไปคุยมานะคะก็เจาะเสร็จแล้วแล้วมันก็บอกว่าทำการกดตัว F ก็ได้นะคะหรือว่าทำการคลิกเมาส์ไปตรงนี้ก็ได้นะอ่ะสมมติกดตัว F แม่ พวกแร่ต่างๆนะคะที่เราขุดเนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของพี่นิวนั่นเองนะคะเราเจออะไรเนี่ยโอ้โหเจอ diamond โอ้ยสุดยอดทุกคนแม่ควานไปควานมาเจอ diamond นะคะพวกเพชรนะคะมันจะเจอยากมากๆเลยนะคะแล้วแต่ว่า เราจะโชคดีแบบว่าควานไปเจอหรือเปล่านะ ส่วนอันนี้นะคะ เรามาเจอถ่านนะถ่านกับ copper นะคะก็ทำการนี่เลยขุดเจาะไปเลยนะคะ แต่รู้สึกว่ากระเป๋าพี่นิวเนี่ยมันจะเต็มแล้วนะ มันจะรองรับได้หรือเปล่าเนี่ย สงสัยเราต้องไปทำการขายนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ การขุดเพชรของพี่นิวก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดเข้าไปกระเป๋าเต็ม โอเคไปขายก่อนเฮ้ยแล้วมันก็จะถามเราว่าเราจะขายอะไรบ้างนะคะ ก็นี่เลยนะคะโห iron สมมุตินะคะพี่นิวลองขายเพชรก่อนละกันนะคะ มาดูกันว่าเพชรเนี่ยมันมูลค่าเท่าไหร่นะคะ อันนึงเนี่ย sell อันนึงก่อนนะปุ๊บเราก็จะได้ gem มาตรงนี้นะคะโอ้ยสุดยอดดีมาก อันนึงได้ประมาณอันละ20 gem นะคะ สุดยอดอะแล้วเราก็ทำการ sell all ไปเลยนะคะ ไม่เสียเวลา นี่เลยนี่เลยเหลือ diamond เหลือเพชรของเรานะคะ อีกอันนึง โอเคทำการเก็บไปเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็อันนี้ขุดเสร็จแล้ว F เข้าไป นี่โหแป๊บเดียวกระเป๋าพี่นิวเต็มแล้วนะคะ คือมันแบบว่า เป็นอะไรที่แบบเราต้องซื้อกระเป๋าอะไม่งั้นเราก็มันแบบมันไม่ได้ใจนะทุกคนโอ้โหให้ตายเถอะพี่นิวครับ อะไรเหมียวช้าง ฝุ่นมันเข้าหน้าเหมียวช้างหมดแล้วเนี่ย ไม่เห็นหรือไงอะอย่าบ่นได้ไหมเนี่ย พามาหาตังค์อยู่เนี่ยอ๋อก็ได้ เอาละค่ะก็จะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอเคทำการ F เลยนะคะ ไม่ใช่ F เสื้อผ้านะคะ <laughs> โอเค กดขายไปนะคะ ก็มาดูกันว่ายังไงนะ สมมุติเพชรสีฟ้านะคะ ขายได้เท่าไหร่เนี่ยอะ โอ้โห50 gem ถ้าเป็นเพชรสีฟ้านะคะขายได้ถึง 50 gem ต่ออันเลยนะคะ โอเค ก็ sell all ไปเลยนะคะ แบบนี้ พี่นิวรู้สึกว่ากระเป๋าของพี่นิวนะคะ มันดูแบบดูบรรจุได้น้อยมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวนะ คือแบบเดี๋ยวขอไปอัปเกรดก่อนนะนี่เลยนะคะ เราต้องมาที่ร้านค้าอัปเกรด โอ้โห มันจะมีขายที่เจาะเครื่องมือตรวจหา แล้วก็มีกระเป๋า backpack โอเค ก็มาดูกันว่าเราจะมาซื้อ backpack <laughs> ทำไมต้องทำเสียงโดราด้วยเนี่ย โอเคค่ะ ก็ถ้าเกิด 15 อันเนี่ย โอ้โห 15 อันก็ไม่น่าซื้อนะ เพราะว่าคือมันยังไงอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ แต่ตอนนี้ตังเรามีแค่ 400 กว่าบาทนะคะ บรรจุได้ 15 อันเนี่ย ก็ปาเข้าไป 1,200 แล้วนะคะ ทุกคน คือแบบ โอ้โห กระเป๋าขายแพงเหมือนกันนะคะเนี่ย หลังจากที่สำรวจดูแล้วนะคะ เงินของเรานะคะ ไม่พอที่จะซื้อกระเป๋าอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นมาที่นี่เลยดีกว่ารวดเร็วทันใจนะคะ มาที่ shop แล้วก็ไปที่ coin เลยนะคะ แบบนี้ก็จะเห็นว่ามันมีขายเหรียญนะคะตั้งแต่ราคา 20 Robux ไปจนถึง 6,949 Robux นั่นเองนะคะ ได้มา 1 ล้าน coin ทีเดียว พี่นิวนะคะ ขอซื้อประมาณ 50,000K ก็แล้วกันนะคะ ประมาณ 50,000 coin นะคะ ก็ประมาณ 399 Robux นั่นเองนะคะ โอเค จัดไปนะคะแบบนี้ โอ้โห มือลั่นทุกทีเลย ส่วนเพชรนะคะก็น่าซื้อเหมือนกันนะคะ พี่นิวขอซื้อในราคา 50 Robux ก็แล้วกันนะคะ 50 Robux เนี่ยได้ต้อง 4,000 gem นะคะ โอเค จัดไปนะคะแบบนี้ มือลั่นอีกแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้เราก็เติมเป็นที่พอใจแล้วนะคะ ก็เสียตังค์ไปก็สบายใจนะ แล้วก็ไปดูกระเป๋ากันดีกว่านะว่า อันไหนเนี่ยมันราคา 50,000 บ้างนะ ต้องการราคาที่มันอยู่ในงบเรานะคะ ให้ตายเถอะ 100 26,000 อีกนิดเดียวนะคะก็จะได้ 250 แล้วเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวพี่นิวนะคะ ขอซื้อเป็นบรรจุแค่ 100 ก็พอนะ 26,000 เหรียญ จัดไปนะคะ equip ไปเลย equip ไปเลย ออกมาก่อนนะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะพี่นิวได้กระเป๋าอันใหม่มาแล้ว โอ้ยดูดีเหมือนกันนะเนี่ย ดูมันใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะคะ อลังการเวอร์ต่อมานะเงินเหลือเงินเหลือ เดี๋ยวเรามาซื้อที่เจาะกันดีกว่านะคะ โอ้โห ที่เจาะก็ราคาถือว่าไม่แพงมาก มาเอาอันละ 5,000 ก่อนละกันนะคะ rank 35 นะคะ ถือว่าโอเคอยู่นะ ช่วยให้เรานะคะ แบบว่าควานหาแบบว่าพวกหินพวกแร่อะไรได้ง่ายขึ้นนะ ต่อมามาดูนี่เลยนะคะ นี่เครื่องมือขุดเจาะ โอ้โห ก็ถ้าเกิดราคายิ่งสูงนะคะ มันก็จะยิ่งแบบว่าช่วยให้เราเนี่ยขุดเจาะได้ไวขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วก็ตอนนี้นะตังของพี่นิวนะ ก็เหลือ 18,000นะ พอที่จะซื้อนี่เลยนะคะ เครื่องมือ Miner Drill นะคะ ก็ประมาณ 13,000 เหรียญนะคะ เอาละพี่นิวก็ขอเป็นเครื่องมือนี้แล้วกันนะคะ จัดไปนะคะ ก็ออกมา โอเค เดี๋ยวเราเอาเครื่องมือออกมาดีกว่าฮึบโอ้ยสุดยอด โอเคค่ะ สมมุติมาควานหาตรงนี้นะคะ ไม่มี ไม่มีตรงนี้ไม่มี ต้องไปตรงนู้นนะคะ ตรงนี้มีหรือเปล่า ไม่มีนะ ยังไม่มี เดี๋ยวนะ ซื้อมาเนี่ยเพื่อให้มาช่วยหาทำไมมันไม่มีเลยเนี่ย เฮ้ย เจอหนึ่งเจอหนึ่งเฮ้ย เป็น iron นะคะ โอเคทำการจัดไปเลยนะคะ นี่จะเห็นว่าเครื่องมือขุดเจาะอันใหม่ของพี่นิวนะคะ มันจะไวขึ้นมากๆเลยนะคะ ในเวลา 25 วินาทีนะคะ ไวกว่าอันเก่าเยอะเลยนะ โอเค เจออีกแล้ว เป็นถ่าน โอ้โห เจอแต่ถ่าน เจอแต่ iron นะคะ โอเค หาไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจ เฮ้ย เจออีกแล้ว เป็นอะไรเนี่ย copper นะคะ ตอนนี้กระเป๋าพี่นิวสามารถบรรจุได้ถึง 100 นะคะ แล้วก็ทำการแบบว่าขุดๆจะเจาะไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเต็มไวนะคะ เจออีกแล้ว เป็นถ่าน copper โอเค แล้วก็ทำการแบบวางเครื่องขุดเจาะของเราให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไวๆนั่นเองนะคะ เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เป็น iron กับ copper โอเค เป็นแร่แบบ rare ด้วยนะคะ นี่เลยนะ โอ้โห Amazing เราเจอแร่แบบ rare ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำการขายกันนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้กระเป๋าของพี่นิวก็ใกล้จะเต็มแล้วนะคะ ถ้าเกิดพี่นิวเก็บอีกอันนึงน่าจะเต็มแล้วแหละ โอเค เก็บกันฮึบ โอเค เต็มพอดี แล้วก็ไปทำการขายกันเลยนะคะ แบบนี้ พี่นิวนะคะได้แร่อันตัว rare นะคะ มา 2 ชิ้นด้วยกัน อันนี้คือ rare นะ ส่วนนี้คือ advance นะคะ เรามาดูตัว rare ดีกว่านะคะว่าอันนึงเนี่ยมันจะขายได้เป็นอะไรหรือว่าได้เท่าไหร่นะคะปึ๊บ เฮ้ย บวก 120 คนทีเดียวนะคะ โอ้โห บวกเยอะมาก ส่วนแร่สีเขียวนะคะ ก็เป็นแร่ advance เท่าไหร่เนี่ยฮึบ ได้ 40 คน โอ้โห Amazing โอเค ตอนนี้เราก็ทำการขายให้หมดเลยนะคะ จัดไปนะคะแบบนี้ โอ้โห แป๊บเดียวตังขึ้นมาบึบบึบเอาแหละต่อมานะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะใน map Simulator นั่นคือสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มสัตว์เลี้ยงดีกว่านะ เห็นว่าใน map นี้นะคะ สัตว์เลี้ยงเนี่ย โอ้โห มันเป็นแบบว่า red crystal อะไรแบบนี้นะคะ purple crystal blue crystal โอ้โห Amazing อ่ะ ชื่อเพราะมากเลย แล้วก็มาทำการสุ่ม red crystal ก่อนดีกว่านะ ซึ่งมันเป็นสัตว์เลี้ยงแบบ basic basic อะไรแบบนี้นะคะ จะเห็นว่านี่เลยนะ โอกาสเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้หมาเนี่ยเยอะมาก <laughs> แล้วก็ถ้าเกิด 5% จะได้แบบคล้ายๆเป็นพวกแบบว่ามังกรอะไรแบบนี้นะคะ แค่ 5%นะ เอาแหละ ดวงของเราจะดีหรือไม่ เราก็จะมาดูกันเลยดีกว่านะคะ มา ได้อะไรปึ๊บบอกแล้วได้หมา <laughs> พี่นิวก็ได้เจ้าหมามานะคะ เอาแหละต่อมาเราจะมาทำการสุ่ม purple crystal ดีกว่านะคะ ราคา 1,200 ก็นี่เลยนะคะ ตัว rare เลยนะ คือ red dragon โหอยากได้มากเลยอะ่ะ มา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ตัวอะไรนะคะ โอ้ยลุ้นลุ้น เฮ้ย purple golem โอกาสที่จะได้ 15% นะคะ ถือว่าดี จัดอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะโอ้ยเถิบมาหน่อยนึงก็เป็น red dragon แล้วนะ เอาละต่อมานะคะ มานี่เลยนะคะ อันนี้เป็น blue crystal นะคะ ต้องใช้เพชรในการสุ่มนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ ถ้าเกิดตัว rare จริงๆเนี่ยคือ Green Vampy นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบอยากได้นะ มาดูกันว่าพี่นิวเนี่ยจะได้ตัวอะไรนะ มา โอ้ยลุ้นจังเลย ได้ตัวอะไร เฮ้ย Blue Birdie มันเป็นตัว basic อะ <laughs> เอาละค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันยังไงนะคะ มันสามารถช่วยให้เรานะคะ บวกเงินไปอีก 15 coin นะคะ แล้วก็บวก gem ได้ 12 นะคะ ประมาณนี้ ส่วนเจ้า Purple Golem เนี่ย โอ้โห ตัวนี้สุดยอดมากนะคะ บวกไป 20 coin บวกเพชรได้อีก 15 นะคะ ส่วนเจ้า Blue Birdie เนี่ย เหรียญบวก 12 นะคะ แล้วก็เพชรบวก 15 มาเลย นี่เลยค่ะ จะเห็นว่าพี่นิวมีสัตว์เลี้ยงด้วยกัน 3 ตัวนะคะ ตอนนี้ Amazing มากเลยนะคะ เอาละขุดไปขุดมานะคะ พี่นิวก็ไปเจอนี่เลยนะคะแร่ลาวานะคะโอ้โห Amazing เพิ่งเจอครั้งแรกเลยนะคะโอ้มาดูกันว่าจะได้ราคาเท่าไหร่นะคะ น่าสนใจมากเลยแร่นี้ เอาแร่มาทำการขายกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแร่นี้ดีกว่านะคะ เป็นแร่ลาวานะโอ้สุดยอดมาก มาดูกันว่ามันอันละเท่าไหร่นะคะปึ๊บ 320 coin โอ้โห ถ้าเกิดใครเจอแร่นี้นะคะ รีบขุดอย่างไวเลยนะ คือมันให้มูลค่ากับเรามากๆเลยนะคะ เอาละค่ะทำการขายให้หมดเลย โอ้โห แป๊บเดียวขึ้นมาพึบเลยนะคะ ตังเนี่ย พี่นิวนะคะ แอบเห็นว่ามันมีด่านอื่นอีกนะคะ มันไม่ได้มีแค่ด่านเดียวนะ โอเค เดี๋ยวเรานะ จะไปด่านอื่นกันดีกว่า นี่เลย ด่านถัดไป ราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ย 10,000 coin เอง โอ้ น่าสนใจมาก โอเค จัดไปเลยนะปึ๊บแบบนี้ โอ้โห เปิดทางให้เราแล้วเข้ามาเลยโอ้เฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โห ทุกคน อุ้ย พอเข้ามานะคะ เราได้แบบว่า 3,000 เหรียญฟรีๆเลยนะคะเนี่ย สุดยอด แล้วในนี้นะคะ เราสามารถแบบว่าขุดเจาะได้หรือไม่นะคะ ก็สามารถหาได้นะ แต่ว่ามันจะมีขึ้นมาหรือเปล่า เฮ้ย ก็มีนี่นะนี่ไง พอมาปุ๊บเจอแบบ advance เลยนะคะ แต่ว่าทำไมไม่มีคนแบบเข้ามาขุดเจาะอะไรในนี้เลย คืออะไรอะงงนะ งงมากๆเลยนะ <laughs> โอเค พี่นิวก็ทำการแบบว่าหาแร่ไปเรื่อยๆนะคะโอ้โห Amazing มากเลยนะคะ เพราะว่าในนี้นะคะ แร่เนี่ยรู้สึกว่าเป็นแร่ที่หายากๆทั้งนั้นเลยนะคะดีเวอร์จะเห็นว่าในด่านนี้นะคะ มันมีนี่เลยนะสัตว์เลี้ยงขายแยกออกมานะคะนี่เลย เป็นคริสตัลสีทองโอ้โห golden crystal นะคะ ก็จะเห็นว่าราคามัน 3,000 เหรียญด้วยกันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่นิวลองมาสุ่มดูดีกว่านะว่าพี่นิวเนี่ยจะได้ Golden Phoenix หรือเปล่าโอ้โหถ้าได้นี่แบบสุดยอดมากเลยนะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มดีกว่า ไม่รอช้า โอ้ยตื่นเต้นอีกแล้ววุบ ก็ได้เป็นแมวสีแดงนะคะ ก็ประมาณโอกาสได้ 20 เปอร์นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ พี่นิวก็ได้มาเล่นใน map Drilling Simulator ให้กับน้องๆได้ดูกันนะคะ ก็เป็นอีก map หนึ่งที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบขุดเจาะอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบสนุกนะ เพราะว่ามันทำให้เราลุ้นว่าเราเนี่ยจะขุดได้แร่อะไรนะคะ คือแบบมันก็คอยลุ้นได้นะคะ แล้วก็มีเครื่องมือต่างๆนะ ให้เราซื้อเพื่ออัปเกรดตัวเองมากมายนะ ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่นิวด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บเอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปนะคะเราก็ต้องมาทำการคุกกี้เสียงทายก่อนก็แล้วกัน มาดูกันว่าพี่นิวนะคะ จะสุ่มได้ตัวอะไรนะ เป็นโรคบ้าสุ่มนะคะ มา ได้ตัวแรกหรือไม่ชึบ พี่นิวครับทำไมเงียบไปล่ะครับ จะไม่เงียบได้ไงล่ะเหมียวช้าทำไมอ่ะ ก็เราได้ตัว Silver Birdie ไงล่ะ มันไม่ดีหรอครับ ดีอะไรล่ะ โอกาสได้ 25%